สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึก 9 มวยดีวิถีไทยประจำวันเสาร์ที่ 29 เมษายน 2566 ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 โมเดิร์นไนน์หมายเลข 30 ถ่ายทอดสดเวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกาคู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีกันหมด 4 คู่ คู่ที่ 1นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรใหม่ฟ้าประจักษ์มวยไทยยิมพบกับทางด้านฟ้าสยามสิทธิ์วัดสระแก้วต่อยเวทน้ำหนัก 109 ปอนด์ คู่ที่ 2 การสดเป็นทางด้านยูแอสสันปาตองพบกับทางด้านพลอยทวีศักดิ์จรเวต่อยในเวทน้ำหนัก 126 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านดาว เป็นการพบระหว่างทางด้านดาวจิตเมืองนนท์ต่อยเวทน้ำหนัก 126 ปอนด์ต่อเวทน้ำหนัก 1 ปอนด์ให้ทางด้านเพชรบุรพาโจ้เมืองจันทร์ต่อยเวทน้ำหนัก 127 ปอนด์คู่ที่ 4 งานสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านทรงชนะตอบุตรีพบกับทางด้านชาติอนันต์สจจอยปาจีนต่อยเวทน้ำหนัก 130 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยก 24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดที่สนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้สมาชิกอย่าลืมครับเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 ครับการเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก24เท่านั้น เราก็จะมาเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์เลยนะครับคู่ที่1การสดนะครับเป็นการพบร่างทางด้านเพชรใหม่ฟ้าประจักษ์มวยไทยยิมพบกับทางด้านฟ้าสยามสิทธิ์วัดสระแก้วต่อยเวทน้ำหนัก109 ปอนด์สำหรับคู่ที่1นะสมาชิกไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยนะครับก็ขอข้ามไปเลยนะครับขอทำการวิจารณ์คู่ที่2เลยนะครับ คู่ที่2การสดเป็นการพบระหว่างทางด้านยูแอสสันปาตองพบทางด้านพลอยทวีศักดิ์จรระเวต่อยเวทน้ำหนัก126 ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านยูแอสสันปาตองอายุ 21 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแอสสันปาตองทางด้านยูเป็นมวยถนัดขวาจังหวะมือครบเครื่องอาวุธเนี่ยออกได้หนักโดดรุนแรงทุกลูกเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกออกได้รุนแรง วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจสู้ดีไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกหนึ่งทางด้านอภิสิทธิ์สอสมนึกที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินทางด้านพลอยทวีศักดิ์จรระเว ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแสงมรกตทางด้านพลอยทวีศักดิ์นะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะมือครบเครื่องอาวุธมีทุกลูกนอกได้ในดีวงนอกมีเตะขวาต่อยขวามาศอกออกที่รุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีวงในเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงครับจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจมั่นคงมีลูกคึกตลอดไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่5ทางด้าน9แอสสันปาตองที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถือว่าเป็นมวยใหม่ๆด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะต่อยกันมาคนละ20กว่าไฟนะครับสมาชิก ถ้าสมาชิกชอบประเภทอาวุธออกได้รุนแรงจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกออกได้หนักหน่วงรุนแรงลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนได้ครับก็ทางด้านฝ่ายแดงยูเอสสันป่าตองถ้าสมาชิกชอบประเภทอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงเข่าวงในปั้มรัดมัดตีดีจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีการยืนแล้วไปปลายเนี่ยมั่นคงก็ทางด้านฝ่ายเงินพลอยทวีศักดิ์จรเวส่วนตัวนะผมเลือกชอบเป็นทางด้านมวยอาวุธครบเครื่องอย่างทางด้านพลอยทวีศักดิ์จรเวนะครับดูว่าต้นๆถ้าทนลูกหนักลูกแรงคู่ของคู่ชกได้นะครับโดนหมัดไม่มีอาการโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งดูว่าปะทะกันไปมากยกแล้วนะครับน่าใช้เข่าวงในที่แข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับเดินเปิดเกมเดินบทเดินเบียดเดินขวางเดินแทงเอาชนะคะแนนทางด้านยูเอสสันปาตองเป็นแบบสนุกขาดลอยท้ายๆนะครับ ก็มาถึงคู่ที่3การสดคู่ที่3การสดไปลองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านดาวจิตเมืองนนท์ต่อยเวทน้ำหนัก126ปอนด์ต่อเวทน้ำหนัก1ปอนด์ทางด้านเพชรบุรพาโจ้เมืองจันทร์ต่อยเวทน้ำหนัก127ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านดาวจิตเมืองนนท์ หรือทางด้านดาวกอกรรมนาถครับเป็นคู่แฝดกับทางด้านเดือน จิตเมืองนนท์นะครับอายุ22ปีเป็นมวยมาจากอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ทางด้านดาวเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างสูงยาวทรงมวยโดนมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายรวดเร็วนอกได้ในดีวงนอกมีเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกดักศอกสวนออกได้รุนแรง ออกได้คมนะครับจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดี เรียมหักเรียมเททำได้ดีวงในเข่ามีลูกกดแขนมีไล่แขนมีขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านสตางค์ทองชอห้ายักษ์ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกที่3ทางด้านบินเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ก็จะพบกันทางด้านฝ่ายเมืองทางด้านเพชรบุรพาโจ้เมืองจันทร์หรือชื่อเก่าคือเพชรนำชัยเกียรติกาเซมอายุ21ปี เป็นมวยมาจากจังหวัดพัทลุงสูง167เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยทางด้านเพชรบุรพาเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรง อาวุธวงนอกเนี่ยพอใช้ได้วงนอกมีเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกออกได้ดีเดินเปิดเกมมีเตะนำต่อยนำระล็อกคอตีเข่าเข่าวงในในแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันเดินเปิดเกมตลอด5ยกจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีเป็นมวยที่ข้อแขนแข็งมีลูกยัดไส้แรงๆหัวจิตหัวใจมั่นคงมีลูกคึดตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านจันนาชรัตนชัยที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยก2ทางด้านจักรแดงเกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทรุ่นพี่เก่าเกมจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธหลากหลายทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบเป็นมวยถนัดซ้าย หมัดศอกออกได้รุนแรงศอกดักศอกสวนออกได้คมนะครับและที่สำคัญหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศสิ่งแวดล้อมในเวทีเนี่ยดีมากเลยครับตรงด้านฝ่ายแดงดาวจิตเมืองนนท์ถ้าสมาชิกชอบประเภทบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะหนักต่อยแรงเข่าวงในแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีสภาพร่างกายเนี่ยช่วงนี้สดขึ้นมานับชนะติดต่อมา3ไฟรวด ก็ทางด้านฝ่ายเงิน เป็นทางด้านเพชรบุรพาโจ้เมืองจันทร์ ส่วนตัวนับคู่นี้ผมเลือกชอบไปที่มวยฝีมือนะครับจัดจ้านอยู่กับทีมงานคนจัดอย่างด้านดาวจิตเมืองนนท์ดูว่าตามทางมวยทรงมวยเนี่ยดูได้เปรียบเลยครับอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายรวดเร็วฝ่าจังหวะเตะตั้งขวางคาทำได้ดีฝ่านะครับเผลอๆเนี่ยคอยศอกดักศอกสวนเนี่ยรุนนับรุนน็อกก่อนได้นะครับแถมหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดีฝ่าอีกครับ ถ้าสมาชิกเข้าไปทางด้านดาวมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนครับเพราะว่าไปปลายเนี่ยมีสิทธิ์พลิกแพ้เข้าวงในได้เหมือนกันครับไปปลายเนี่ยอาจจะพลิกแพ้เข้าวงในได้นะครับสมาชิกอย่าลืมนะครับเข้าทางด้านเดือดาวไปแล้วมีราคาแต่งตัวบังทุนนะครับสรุปนะครับผมชอบทางด้านดาวจิตเมืองนนท์เจ้าชนะคะแนนทางด้านเพชรบุรพาโจ้เมืองจันทร์เป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสีครับ ก็มาถึงคู่ที่4การสดคู่ที่4การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านทรงชนะตอบุตรีพบกับทางด้านชาติอนันต์สจจอยปาจีนต่อยเวทน้ำหนัก130 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านทรงชนะตอบุตรีถึงด้านทรงชนะทอแสงเทียนน้อยอายุ 20 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์สูง 177 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแสงทอแสงเทียนน้อยทางด้านทรงชนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันหัวจิตหัวใจสู้ดีเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกออกได้รุนแรงเดินเปิดเกมมีเตะขวาต่อยขวานำครับแล้วก็เคาะแล้วก็ขวาคอตีเข่าเข่าในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันเดินเปิดเกมตลอด5ยกจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดี มีลูกยัดไส้แรงๆศอกรับประชิดนี่ออกได้รุนแรงมีลูกฮึดตลอดหัวจิตหัวใจสู้ดี2ไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินศึกวัน แชมเปี้ยนชิพลุมพินีที่เวทีมวยลุมพินีแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนทางด้านน้องบิวจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ก็จะพบกันทางด้านฝ่ายเมืองทางด้านชาติอนันต์สจจอยปาจีนหรือชื่อเก่าคือชายเล็กอภิชาติมวยไทยยิมอายุ 19 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์สูง 171 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทยิมทางด้านชาติอนันต์ครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดอาวุธเนี่ยหลากหลายออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกเตะหนักต่อยแรงมาศอกออกได้รุนแรงศอกดักศอกสวนใช้ดีจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีเหลี่ยมตัวดีนะครับ ข่าววงในเนี่ยมีลูกกดแขนมีไล่แขนมีขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจมั่นคงมีฮึดตลอด2ไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่3ทางด้านบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้คะแนนทางด้านบัวเขียวภูเก็ตไฟขับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธหัวจิตหัวใจสู้เต็มร้อยเข้าวงในแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีการยืนเรือไปปลายเนี่ยมั่นคงก็ต้องด้านฝ่ายแดงทรงชนะต่อบุตรีถ้าสมาชิกชอบประเภทจังหวะมือจัดจ้านหลักเหลี่ยมสมองมวยดี อาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกมาศอกออกได้รุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยใช้ดีจังหวะเตะตั้งขวางคาทำได้ดีหน้าเสือตัวเงินนะครับ ดูดีฝ่านะครับก็ทางด้าน ชาติอนันต์สจใจปาจีน ทางด้านชาติอนันต์เนี่ยฟอร์มการชกเนี่ย8ไฟหลังเนี่ยสมาชิกชนะรวดมา7ไฟเลยนะครับเพิ่งจะสะดุดแพ้ไฟล่าสุดนะแพ้ทางด้านบัวเขียววันนั้นแพ้รูปร่างแพ้ช่วงชกใหญ่ไปเยอะเลยนะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่4คู่เอกนะครับส่วนตัวผมเลือกชอบเป็นทางด้านมวยฝีมืออาวุธหลากหลายนะครับอย่างทางด้านชาติอนันต์สจจอยปาจีนครับดูว่าต้นๆตามทางมวยทรงมวยเนี่ยดูดีฝ่าแน่นะครับอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายออกได้รวดเร็วออกได้หนักหน่วงรุนแรงฝ่าครับน่าจะออกนำไปก่อนมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบางทุนครับดูว่าไปปลายเนี่ยไม่ยุบไม่ย่นเข้าวงในไล่แขนสู้ได้ขวางหน้าสู้ได้ไม่ลงล่างนะครับจะเอาชนะคะแนนทางด้านทรงชนะต่อบุรีเป็นแบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่1การสดเนี่ยผมไม่มีข้อมูลนะครับผมก็ไม่ได้ทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะสมาชิกก็ต้องดูเล่นดูรูปเกมบนเวที ดูการชกของนักมวยทั้งคู่เอานะครับ คู่ที่2นะผมชอบไปทางด้าน พลอยทวีศักดิ์จรระเวนะผมดูว่ามีทั้งอาวุธเนี่ยมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับวงนอกเนี่ยมีเตะขวาต่อยขวาวงในเข่าเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงครับต้นๆเนี่ยไม่พลาดโดนลูกหนักรุนแรงคู่ชกนะไปปลายดีฝ่าเจ้าชนะยูแอสสันป่าตองไปนะครับ คู่ที่3การสดผมชอบไปทางด้านมวยของทีมงานคนจัดนะครับอาวุธจัดจ้านนอกได้ในดีฝีมือดีฝ่านะครับเตะตั้งขวางคาทรงมวยทางมวยได้ดูได้เปรียบนะครับ จะเอาชนะคะแนนด้านเพชรบุรพาโจ้เมืองจันทร์เป็นแบบสนุกขาดรอยท้ายนะครับชอบด้านดาวจิตเมืองนนท์เป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่1คู่ที่4การสดชอบไปทางด้านมวยฝีมือดีจังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับอาวุธหลากหลายนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงครับ ทางด้านชาติอนันต์สจจอยปาจีนจะชนะทรงชนะตอบุตรีนะครับเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสีชอบทางด้านชาติอนันต์สจจอยปาจีนเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่2การเขาจานทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วสมาชิกอย่าลืมครับอยู่ตัวดีแต่งตัวบางทุนให้ได้สองข้างก่อนกรรมการชูมืออย่ารบจะประมาทและคบกันคลิปต่อไปครับ